ขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจปฏิบัตินะ หลวงพ่อก็แก่ลงทุกวันนั้นเคี่ยวเข็ญพวกเรา ได้ไม่นานก็จะหมดเรี่ยวหมดแรง ได้แต่นั่งให้พวกเรามองเฉยๆต่อไป แบบครูบาอาจารย์ทั้งหลายพอแก่ๆแล้ว คนก็เข็นออกมา ให้กราบให้ไหว้อะไรอย่างเงี้ย ที่จะมาจ้ำจี้จ้ำไชไล่ทุบไล่ตีทำไม่ไหวอ่ะ เพราะเราต้องพยายามทุบตัวเองให้ได้นะ สอนตัวเองเตือนตัวเองให้ได้ ช่วยตัวเองให้ได้มากที่สุด ชาวพุทธเราไม่พึ่งสิ่งอื่นนะ เราพึ่งตัวเอง สิ่งที่เราเป็นที่พึ่งสำหรับตัวเราเองนั่นคือสติสัมปชัญญะไงสติปัญญานั่นแหละ คอยรู้สึกกายคอยรู้สึกใจไป คอยดูความจริงของกายคอยดูความจริงของจิตใจไป รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะตัวนี้ตัวสัมปชัญญะ อย่าเอาเวลาไปเล่นมือถือเยอะๆเล่นเน็ตเยอะๆอะไรอย่างนี้นะ ถ้าเรามีสัมปชัญญะเราก็รู้ว่าไม่ควรเพราะอะไร เราไปเล่นแล้วสติเราหายหมดเลยนะหรือกิเลสที่ยังไม่เกิดก็เกิดกิเลสที่เกิดแล้วก็แรงขึ้นกุศลที่เคยมีก็หายไปกุศลใหม่ก็ไม่เกิดอะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นเรา พึ่งตัวเองนะตรวจสอบตัวเองเป็นระยะระยะไป มีสติรู้กายรู้ใจเนี่ยต้องรู้อยู่ให้มากที่สุด แล้วก็มีสัมปชัญญะกำกับไหมสิ่งที่เรา ปฏิบัติอยู่เนี่ยอยู่ในร่องในรอยที่ถูกต้องไหมหรือทะเลถลายออกไปแล้ว หลายคนภาวนามาหลายปีนะแล้วบอกไม่ได้ไม่ได้ ไปดูตัวเองทำไมมันไม่ได้สักที มันเอาเวลาไปถลายซะเยอะเลย ขอเล่นโน้นหน่อยขอเล่นนี้หน่อยนะ หมดเวลาไปวันหนึ่งวันหนึ่ง พยายามช่วยตัวเองให้มากนะ เอาอย่างหลวงพ่อให้ได้สิเราเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อ หลวงพ่อเรียนจากท่านพ่อลีนะท่านบอกว่าให้หายใจเข้าพูดออกโท หลวงพ่อทำอย่างนั้น22 ปีไม่เลิกเลยนะ ไม่ต้องมาสั่งซ้ำเลยนะ หลวงปู่ดูลบอกให้ดูจิตหลวงพ่อดูจิตทุกวันเลยนะไม่เลิกนะไม่ต้องมีใครมาสั่ง ดูตลอดเลยนะ งั้นมันไม่แปลกหรอกว่าทำไมบางคนปฏิบัติเราได้ผลเร็วบางคนปฏิบัติเราได้ผลช้า ไอ้ที่ว่าได้ผลช้านะส่วนใหญ่คือไม่ได้ปฏิบัติ เอาเวลาไปหลงอยู่ในโลกของความคิด ไปเพลิดเพลินไปเล่นอะไรเพลินเพลินไป หลวงปู่ดูลท่านถึงบอกว่าการปฏิบัตินั้นไม่ยากยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติ อ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเองเนี่ยที่ท่านสอนหลวงพ่อนะประโยคนี้เท่านั้น แล้วหลวงพ่อก็ติด ปฏิบัตินะก็เข้าใจ คำสอนอันนี้ขึ้นมา